เดี๋ยวเราเริ่มที่กลุ่มแรกเลยนะครับ กับสีม่วงนะฮะ Character Stylish and Sexy เชิญโดมครับ
คอนเซปต์นี้ต้องแบบอันนี้มันจะแอบช้านิดหน่อยแล้วต้องแบบเต้นเต้นเต้น
ดูแข็งไปหน่อยเนาะ
ใช่ค่ะ
โดมเนี่ยมีความรู้สึกว่าคิดมากไปนิดนึง ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงถอดเสื้อ
ที่ถอดเสื้อไปไม่น่าแอบ work นะไม่รู้แต่แบบ
มันดู cheap อะ
คนต่อไปครับพล
เซ็กซี่มันดูแบบยาก เพลงมันแบบเหนื่อยๆต้องไหลไปตามเพลงอย่างเงี้ยรู้สึกไม่ค่อยใช่แนวเท่าไหร่ครับ ตลกตัวเองครับไอตอนที่ <laughs> อย่างเงี้ย
ผู้ชายเต้นเซ็กซี่แล้วให้มันดูไม่อุบาทว์ทำยังไง เพราะฉะนั้นมันต้องใช้ imagination ค่อนข้างสูง
เชิญคนต่อไปครับรุท
วันนี้คือพอเข้าไปหน้าเซตทุกอย่างสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันดูแบบแข็งๆนะครับ
แข็ง
ตื่นเต้นน่าจะตื่นเต้นก็เลยยังไม่รู้ว่าจะไปทางไหนต่อดี
ใช่
วันนี้รู้สึกว่าทำไม่ดีครับ
คนต่อไปครับเบส
เซ็กซี่นี่ก็ต้องแบบมีแววตารอยยิ้มที่ดูแบบน่าค้นหา
เบสก็อีกคนหนึ่งที่ออกมาจาก comfort zone แต่ก็ยังไม่ปัง
เชิญคนต่อไปครับแบงค์
คือโจทย์ที่ผมได้คือเซ็กซี่ ซึ่งมันค่อนข้างยากมาก
อันนี้มีเต้นนิดนึงนะคะใช่
ชอบมากเลยอะ
ตอนเห็นที่แบงค์นะผมแบบ inner ของเขาดีมากโอ้ออกเลย
คือผมไม่สนใจเลยนะว่าใครจะได้ที่หนึ่ง ผมสนใจแค่ว่าทีมโทนี่หรือเปล่า
กรุ๊ปต่อไปเลยนะครับ สีชมพูกับ Character Sweet and Romantic เชิญป๊อปปี้ครับ
เราเข้ามาถึงใจเราก็เดินเข้าไปหาขวดน้ำหอมก่อนเลย เปิดปุ๊บหอดมสดชื่น พอวางตั้งไม่ได้ พอตรงเข้าตรงดอกไม้กะเอาดอกไม้ทัดหู เกี่ยวไป 4-5 รอบ ก็เลยเปลี่ยนเป็นคาบแทน อยากรู้มันทัดได้จริงป่าวะ เอาทัดได้นี่ เอ้าทำไมทีเมื่อกี้ทัดไม่ได้
คนต่อไปครับ คัดจัง
สิ่งที่ผมอยากทำก็คือให้มันดูแบบน่ารักน่ารักหน่อย แบบหนุ่มน้อยจะไป first date
คนต่อไปครับหมูหยอง
Master Class วันนี้เป็นอะไรที่ยากมากสำหรับหมูหยอง เอาเท่าที่ตัวเองคิดได้เลยนะ ตอนนั้นคือไปแบบ mood sad sad เสียใจแล้วก็ไปเจอ เอ๊ะ perfume ก็เลยแบบอ่ะฉีดบนอากาศ แล้วก็แบบเก็บไว้ด้านหลัง กางเกงมันเล็กมากที่ใส่คือแบบ L26 L27
หมูหยองเนี่ย ถ้าสมมุติกางเกงไม่มีกระเป๋าใส่ไม่ได้ ก็ไม่ควรยัดใส่
สงสารคนที่ใช้ต่อหมูหยองเหมือนกันนะ
คิมทีมซอนยาครับ
วันนี้ Masterclass ก็คิดว่า I can get it
คิมเนี่ยน่าเบื่อมากเลย story ของเขาเนี่ยเรายังไม่เห็นภาพอะ
เชิญคนต่อไปครับวิลเลียม
โอ้โห ครั้งแรกตอนที่เข้าไปในเซตเลยแบบเราข้างในเราพร้อมมาก พร้อมที่จะออกไปแล้วอะ
พอดมเสื้อแล้วเราก็
เปลี่ยนไปเลย
ใช่
เป็นการ acting มี inner ที่ดี
ใช่ใช่ใช่
เต้นเราก็เต้นแค่แบบพวกฮิปฮอป b-boy อยู่แล้วอะก็เลยพอจะต้องมาเต้นกับเพลงช้า เราต้องฟังจังหวะดีๆมีคำแวร์
โอ้ดีจังเลยอ่ะแบบคืออยากเข้าไปเป็นเจ้าหญิงในนั้นเลยอะคือแบบมัน smooth มากมันแบบมันดี
ก็คิดว่าลูกค้าน่าจะชอบอ่ะ
เชิญฟิล์มครับ
Master Class วันนี้ โอ้โห รู้สึกสนุกมาก แบบได้เต้นสักทีมันเป็นสิ่งที่แบบเราทำได้
ว้าว น้องฟิล์มของเราเล่นมุกเยอะอ่ะเขาดูมีความเป็นทอมครูซอ่ะ
เกดนึกถึงทอมครูซในหนังเรื่อง Risky Business มีความ playful ความน่ารัก อย่างนั้นเลยอ่ะ
อ๋อตอนนี้ไม่ใช่ อ๋อ อยู่นี่ไง เอาไปเลย ผมก็อยากบอกว่าผม mass แล้วครับ แล้วผมก็พรีเมียมแล้วด้วย แพงนะจ๊ะ
ก็วันนี้ก็ทำทุกอย่างครับ ที่จะให้แสดงว่าสินค้านี้มันมีคุณภาพมันหอมแล้วมันสดชื่นและสนุกครับ
จัสติน บีเบอร์
ก็แทนที่ผมจะใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มหรือน้ำหอมของคำฟอร์นะครับ ผมใช้ดอกไม้แทนครับ ผมว่าแค่นั้นก็พอแล้ว
คิมเนี่ยดีมาก แต่ถ้าเล่นหรือสัมผัสกับ Product มากกว่านี้นิดนึง คิมก็อาจดีที่สุดในกลุ่มนี้ได้
และคนสุดท้ายครับลุยส์
โอเค
Louis was practicing over and over and over again, and Louis was great today.
So in the competition, I kind of had a plan. My big moment was going to be with a tie. So I wanted to grab the tie and I wanted to, really long. Huh? Okay, maybe just this one. I try again. <sighs> Okay, <laughs> try something else.
เก็บบีดด้วยนะเมื่อกี้
I did what I could with everything else, but it was fun. It was a lot of fun. It was a good time.
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Master Class ในวันนี้ Master ลูกเกดครับเป็นไงบ้างครับวันนี้
ค่ะ very entertaining นะคะเป็น Master Class ที่รู้สึกว่าดูแล้วแล้วก็สนุกมากเลยนะคะ
เริ่มจากกรุ๊ปแรกนะฮะสีม่วงครับ
พี่คิดว่าน่าจะเป็นเพลงที่ยากที่สุด แต่ขอชมนะคะว่าการใช้พื้นที่ในเซตดี การใช้ prop ดีค่ะ
Master ลูกเกดครับ คนที่ทำดีที่สุดในกลุ่มนี้คือ
แบงค์ค่ะ
Master Class วันนี้ดีใจมาก วันนี้ได้ยืนหนึ่งอีกแล้ว
สีชมพูครับ เชิญคุณฟางพูดถึงกลุ่มนี้ก่อนครับ
ความจริงกลุ่มนี้นะคะ แต่ละคนอะสื่อความหมายของ sweetness ออกมาได้ดีมากเลย แล้วก็ชอบตรงที่แบบบางคนก็เล่นกับ product บ้าง พูด tagline บ้างอะไรแบบนี้ด้วยค่ะ
ผมชอบเซตนี้ผมว่าเซตนี้เป็นเซตที่มี creativity สูงที่สุด แล้วก็แต่ละคนมี story หมดเลย
คนที่ทำดีที่สุดในกลุ่มสีชมพูนะคะวิลเลียมค่ะ
รู้สึกดีใจมากอะพี่ คือทำเพื่อตัวเองด้วย แล้วก็ทำเพื่อทีมโทนี่ด้วยครับ
แล้วก็มาถึงกรุ๊ปสุดท้ายนะครับสีฟ้าคุณฟางครับเป็นยังไงบ้างครับ
ทุกคนอ่ะมี energy ให้เต็ม max เลยนะคะ แต่ว่าแค่บางคนอาจจะฟังเพลงก็เดินเท่ๆ หรือบางคนก็อาจจะ overly dance นิดนึงค่ะ ประมาณนี้
แล้วคนที่ทำดีที่สุดในกลุ่มนี้คือใครครับ
คิดอยู่นานมากตัดสินใจนานอยู่มากนะคะ ส่งหัวใจให้ฟิล์มค่ะ
แอะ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 
และผู้ชนะใน Master Class วันนี้คือใครครับคุณฟาง
ผู้ชนะ Master Class ของ Comfort Luxury Nature วันนี้คือ คุณวิลเลียมค่ะ
ขอบคุณครับเผื่อความรู้สึกเรื่องก็แบบอยากจะชนะมานานแล้วครับ happy happy มากเลยครับ
ถึงจะไม่ได้อยู่ในเกม แต่วิลเลียมก็ fight เพื่อเรา I love you.
Perfume you can wear.
วันนี้คุณฟางยังมีรางวัลให้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็คุณวิลเลียมจะได้ Comfort Luxury Nature กลับไปใช้นะคะ แล้วพร้อมกับ Limited Edition Necklace ที่มีกลิ่นน้ำหอมกับคริสตัล แต่ว่าตัว Necklace นะคะจะให้ Top 3 ทั้งหมดเลยนะคะ
โอ้ย
เอาละครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับครูเท็กซัสครับ ขอบคุณมาสเตอร์ลูกเกดครับ และขอบคุณคุณฟางครับ ขอบคุณครับ สำหรับพวกเราก็เหมือนเดิมนะครับ Master Class เสร็จแล้ว แต่ยังมีแคมเปญที่รออยู่ครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ
ก็อยากจะฝากบอกทีมโทนี่ด้วยนะครับว่านี่คือ week ของเรา This is our week. We can win it. Go for it.